อยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจนั้นอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้สวัสดีครับ
หยิบรีโมทขึ้นมาร้อง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้จะมาร้องเพลงด้วยรีโมทหรอกครับ พอดีได้ของตัวใหม่ตัวหนึ่งมาจากแบรนด์ K068 นะครับ เป็น microphone ไร้สายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้เป็นกล่องแบบนี้ โอเค นี่เป็นกล่องมันนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ข้างในก็มี microphone 1ตัวนะครับ ตัวนี้เราได้เป็นสีทองนะครับผม แล้วก็ จะมีสายเป็นอันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ใช้เป็นชาร์จเอา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสาย USB นะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับไมค์ต่อเข้ากับมือถือนะครับผม พอเริ่มใช้ปุ๊บก็ลองเปิดดู ครับผม มันก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิด ปุ่ม Echo นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเสียง เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันต่างยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแบบเต็มแม็กหมดเลยนะครับ เสียงมันก็จะ Echo เหมือน ลูกทุ่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา ลองปิด Echo ดูนะครับว่ามันจะโอเคขึ้นไหม ฮัลโหล นี่นะครับก็ดีขึ้น ดูโอเคอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดเสียงได้นะครับ ถ้าเกิดมันดังไป นี่นะครับ ตอนนี้ผมได้ลองต่อดูละ มันก็จะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด จาก YouTube เลยนะครับ เป็นคาราโอเกะ เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะครับ ที่เมื่อกี้ผมลองกับรีโมทนะครับผม เสียงลำโพงมันก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไปออกจากมือถือนะครับ เดี๋ยวลองดู มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนน้ำหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่กับเธอให้นอนฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
อยู่กับเธอต่อและฉันวิ่งมองกับใจเพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแต่คำว่ารักในคนบนฟ้ารู้ดีคืนนี้ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเธอ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา ตอบฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที
ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคน แล้วใครที่เราตรงนี้มีจริงใช่ไหม
ก็สามารถดู Facebook ของ Product ตัวนี้นะครับ K068 นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะดูฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู รีวิวของผมได้นะครับ ใน review Lock You นะครับผม ยังไงก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ